จำเรื่องไม่ได้จำเรื่องไม่ได้
จำให้มันได้หน่อย อะไรก็ลืมอะไรก็ลืม นี่จำได้ไหมคนเนี้ยสูงสูงนี่จำได้ไหมคนเนี้ยสูงสูงแต่ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะแน่ละสิ
แน่จริงหรือเปล่า
อุ๊ย
โอ้ย อันนี้คือตัวจริงหรือตัวนอกบท อันนี้คือตัวจริงหรือตัวนอกบท
ในเรื่องต้องโมโห
ฉันไม่ชอบอย่ามาแตะต้องคน
ผู้หญิงถีบสองครั้งเนี่ยแสดงว่าเขาชอบมึงมาก
จริงเหรอวะ
จริง
อย่างนี้เนี่ยคุณรักหมดใจ
เขาหยอก ไม่ตักน้ำใส่ชะโงกกะโหลกดูเงาทำไม
กะโหลกนี่อ่ะเป็นไร
ไอ้สัตว์เฮ้ยโอ้
โอ้
ไอ้ผมใช้ต้องหูด้วย
โอ้โห โอ้โห แม่งยกซดเลย โอ้โหสุดยอดโอ้โห
เออไปไปโรงแรมไป
เออจูบ
ไปอ้วก
จะจูบให้หลบไม่ทัน
โอ้โหแม่งบิ้วเต็มเสื้อเลย
จูบไปจูบ
โอ้โหไอ้นี่ที่มัน
เฮ้ย
แม่ง
จีบสาวอาจีบสาวนี่จีบให้ดู
ไอ้จีบสาม
ทำให้ดูหน่อย
เอาเลยของแท้เลย
เป็นใครมาจากไหนฮะ เข้ามาในนี้ได้ยังไง เป็นคนไม่มีมารยาทแบบนี้ได้ยังไงฮะ นี่ไม่เห็นป้ายหน้าบ้านได้ยังไง เขาติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต หรือว่าทำแบบนี้จะเป็นนิสัยไปแล้ว ถ้าแบบนี้จนชินใช่ไหม เข้ามาในบ้านของคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง คนอย่างคุณเนี่ยนะ มันจะต้องเจอคนอย่างฉันนี่แหละฉันจะบอกให้นะว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะฉันไม่ได้เจอคนดีๆหรอกฉันบอกไว้ให้
เฮ้ย ทำไมเฉยอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถือวิสาสะแบบเนี้ย คนแบบนี้เนี่ยนะนิสัยไม่ดีมารยาทก็ไม่ดีด้วย
เดี๋ยวนะโนโนโน
แล้วทำไมไม่ห้ามล่ะ
ตอบโต้
คุยกับเขาบ้างสิ
เจ๊ตอบโต้ครับ
กู
เจ๊ตอบโต้ครับ
กู กูจำเรื่องไม่ได้
เอ้ยนี่ เอางี้
ก็ปกปกติกูเป็นอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะสอนให้
เออ
พอเขาพูดปั๊บด่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่รู้ว่าจะให้หยุด
แล้ว
นี่พอเขาพูดปุ๊บเราอย่างนี้เลย
จังหวะไหนไง
เราต้อง เออ เราต้องแข็ง
จำไว้นะ
คุณจะมาดุผมไม่ได้นะ
ทำไม
เออ
จำให้มันได้หน่อย อะไรก็ลืมอะไรก็ลืม นี่จำได้ไหมคนเนี้ยสูงสูงแต่ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
ก็บอกไปสิที่เจอวันนั้นน่ะก็สูงแบบนี้แหละ เออ แต่คนละหน้ากันไว้ใช่หน้านี้
ไม่รู้พี่สเปคกูดำปีหมีควายสุดยอด
นะ
เดี๋ยวน้องจัดการเองปากเก่งๆแบบนี้มันต้องเจอกันสักหน่อยละ
เอาเลย พี่ลองนี่นะ
คุณ
ทำไม
คุณรู้ไหม บ้านคุณเนี่ยนะ
มันนึกไปพูดไป
คุณอยากคุณ
นี่ไม่เห็นป้ายหรือยังไง ว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ก็เห็นแล้วไง เขาเขียนว่าให้เข้ามารับอนุญาตไง
เฮ้ยอย่ามาปากดีนะ
แล้วคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้บ้านคุณเนี่ยทำไมผมจะเข้าไม่ได้ ผมเนี่ยสี่คนเนี่ย เข้านอกออกในบ้านคุณก็ได้เดี๋ยวว่าแต่บ้านเลย ห้องนอนคุณผมยังเข้าได้เลย
เอ้ย
อย่ามาหยาบคายนะ
เดี๋ยว
เป็นใครนะฮะ
อ่ะนี่แนะนำตัวให้รู้จัก ผมไพฑูรย์กับพี่เพทายสองคนเป็นเจ้า
เจ้าของแผ่นดินนี้
เจ้า
ลานาไทย
พี่เขาเขาเป็นเจ้า รู้แล้วนี่
อ่ะมันไม่นั่งอ่ะ
คะ ถวายบังคมด้วยเพคะ ที่หม่อมฉันทำความเคารพ เพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ แต่ว่าหม่อมฉันไม่เคารพในกิริยามารยาทของพระองค์นะเพคะ
โอ้โห เฮ้ยเขาดุเลยอ่ะเขาดุเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวดิ
อย่าไปกลัวสิอย่าไปกลัว
ฮะ
ไปคุยเลย
สิ เออ
แน่มากไหม
ก็แน่นะสิ
แน่จริงเปล่า
อุ๊ย
โอ้ยไอ้ผัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวตัวตัว
สองมือ
ใช่
อันนี้คือโกรธจริงหรือโกรธนอกบท
ในเรื่องต้องโมโห
อย่านักเลงนะ
นี่ มาสิ
เฮ้ย มันจะเกินไปแล้ว
เอ้ ยโอ้ย
โอ้
ใจหายแวบเลย
ผลักเหรอเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ผลักเหรอ
หักหักโดนเลยเหรอเฮ้ยเอาไหม
เอาไหมอ่ะ
เฮ้ย
ห้ามทำไมจะดู
กูไม่ห้ามมันน่าเกลียด
ห้ามเออต้องห้าม
ดูสิเนี่ยคุยไม่มี
ผมให้ผมก่อน
เดี๋ยว
มารยาท
ผู้หญิงคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ดื้อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
มึงคิดว่ามึงเท่มาก
เฮ้ยนี่เกมเขาเรียกว่าประคองเรื่อง
หายยืนเป้าจุงอยู่เนี่ย
ก็ไปจัดการสิคุยไม่รู้เรื่องเลย ฉันจัดการให้จัดการเลยนะ
เรามันใจร้อนมากเกินไป
ของพา
ใจเย็นก่อน
เดี๋ยวพี่คุย
โมโห
เดี๋ยวฉันคุยให้ จัดการให้รู้เรื่องนะ
ใจเย็นนะครับหนู
พระองค์เพคะ
เธอ
พระองค์ท่านมาทำแบบนี้
พี่เธอเนี่ย
มันไม่ถูกต้องนะคะ
มาด่าว่า
นี่บ้านของหม่อมฉัน พระองค์จะเข้ามาอย่างนี้
พี่เธอเนี่ยมาด่าว่าน้อง
มันไม่ถูกต้อง แล้วอีกอย่างหม่อมฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคน พระองค์จะเข้ามาบ้านหม่อมฉัน
โอ้สู้เขาหน่อยสิ
มันผิดนะเพคะ
อืม
แล้วอีกอย่างหม่อมฉันสองคนก็จะเสียหาย
อันนี้พูดเสียเรียกกูด้วย แล้วทำไมไม่ทักสักทีเรา
เฮ้ย ไม่ต้องทักนี่ช้าๆอย่างนี้นะ
ทำไม
ชอบ
อ้าวถ้าไม่ชอบทำไมล่ะช้าก็ช้า
ช้ามันตามไม่ทันเท่าไวไม่งตามทุกที่เลยต้องอย่างนี้ช้าๆเชื่องช้าดีมาก
อ๋อ
เออประกอบมันจะไปใช่ไหม
เออ
เสร็จเรียบร้อย
อะไร อะไรเสร็จ
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้
คุยกับคนแบบ
เขาจีบกันไปแล้ว ไปจีบโชว์หน่อยดิ
อีหนู เอ้ย
มานี่เลยไม่ได้เรื่อง
มานี่
นี่
เลย
ไอ้น้องชาย ผู้หญิงนี่ด่าเราเพราะอะไร
เขาว่าเรา
พี่สู้ได้ยังไง
อ้าว
ผู้หญิงอะ
เราพูดแบบเนี้ย
ด่าเราเพราะอะไร
ด่าประจาน
เออ
เราต้องจูบประนามเนี่ย
ทำไง
เดี๋ยวเจอกู
นะครับ
เฮ้ย
ฮะ
กูเลือกมันตอนไหนวะ
มาเดินมาหามึงเอง
ไม่มีใครเลยเหรอ
เออ
โอ้เจ๊คนนั้นหน่อยก็ไม่ได้ เธอทำไมอะฮะ
อย่ามาปากดีกับฉัน
เขาไม่ได้ปากดีไม่ได้ ลุกไป
โอ้โห
ไปไกลๆเลย
ผู้หญิงหนักแน่น
ไอ้เบลสู้ดิ
ได้อย่างนี้
เฮ้ย มึงบอกมาให้จริงจังไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ฉันน่ะไม่ชอบ
ผู้หญิงถีบได้ไงวะ
เฮ้ย ผู้หญิงที่แปลว่าผู้หญิงรักเรา
ไม่ได้ไปไปเข้าไป
เอา
คนกำลังหาคืนคืนเลยอะ
สู้มันจะไปยอม
ผู้ชายไว้ใจยาก
เอาคืน
ไม่ได้เลย ไปไป
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวทำไมนะมันโดนนี่โดนนำฉันไม่ชอบอย่ามาแตะเนื้อต้องตัว
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไร
ผู้หญิงถีบสองครั้งเนี่ยแสดงว่าเขาชอบมึงมาก
จริงเหรอวะ
จริงไป
คนไทยสถุนสกุลต่ำเขายอ
อย่างนี้เนี่ยคุณรักหมดใจ
ไม่ตักน้ำใส่ชะโงกกะโหลกดูเงาสมัย
กะโหลกนี่อ่ะเป็นไร
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เอาเนี่ย
อย่าทำมัน
อะไรเดี๋ยวไอ้สัตว์
โอ้ผู้หญิงที่ไหนด่าผู้ชายไอ้สัส
สมบัติ
ในเรื่องกูต้องถีบมึงสิ
เอาก็เมื่อกี้พี่เอสพี่บายพี่บิ๊กเขาบอกให้พี่
ใคร
เอาชักกี้เปลว
คนนะครับกระซิบ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างหลัง
อะไรมันพูดอะไรมึงยีมึงยีวะ
นี่
ถ้าเธอทำฉันอีกเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ฉันจะจูบเธอ
จะจูบฉันเหรอเออก็มาสิ
เฮ้ยเอาทำให้เขาอายมาทำให้เราต้องอับอายขายที่หน้าคนอื่นเขา
อย่ายอม
เอ
แอบไปไหนอะโอ้โห
ระหว่างจมูกกับมือผู้ชม จะถือ
โอ้โห
ข้างไหน
ฮะทำไมมึงลองห้วนจังวะ
เออ มาลองกันดูก็ได้ จะเลือกข้างไหนแล้วนั้น เดี๋ยวพี่จะจูบ เดี๋ยวฉันจะต่อย
มึงร้องโทนไหน
เยอะ เยอะ เยอะ
เอาเท่
ขอ
เยอะ เอามึงต้องตั้งเสียงมาก่อนสิ เดี๋ยวพี่จะดูก่อน
พี่จะจูบมันให้ตรงเสียงที่พี่ขา
อืมเดี๋ยวพี่จะจูบ เดี๋ยวฉันจะต่อย
เยอะ เยอะ เยอะ
จะจูบให้หอยเยอะ
เฮ้ย อะไรอยู่ตบ
โอ้ย
ตบสิ
ร้องได้ไหมเนี่ย
ลงตบดิ
อะไรนะ
ลงตบ
ต้องตบใช่ไหม
อืม
ขออีกรอบ
เดี๋ยวพี่จะจูบ เดี๋ยวฉันจะถีบ จะจูบให้ขมิบโอ้ยลงตบเลยฟุก
เอ๊ะ
มึงร้องลิเกได้ไหมเนี่ยร้องเป็นไหมเนี่ยกูร้องก่อนอะไร
ลงตบ
เคยดูไหมลิเกพรเทพอ่ะพรเทพอ่ะ
ใครพรเทพ
เอ้าพรเทพอ่ะไม่เคยดูเนี่ยดังจะตาย
พ่อบุญธรรมมึงอ่ะ
เออ
อ้าวแล้วมันไม่อยู่กับพ่อล่ะ
โอ้ไม่อยู่แล้วแก่จนจะรำไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพ่อก็มาถีบมาหรอก
เอาเลยลงตบดิ
เออ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวตีด้วยแป้ง จะจูบให้แต่มันจะร้องยังไงละกรเล็กอ่ะ เอากรอะไรอะครับพี่ขา ลงตบ
ลงตบใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะจูบ เดี๋ยวฉัน จะตบ จะจูบให้หลบไม่ทันมา
ระวังนะ
จูบนะ
โอ้โห
เออ
โอ้โห เอียง โอ้ยโอ้ย โอ้โห เอาสิเอาจูบจูบ
เอาสิวะ เออการแสดง
จูบสิพี่จูบ
มึงไม่จูบวะ
เอา
จูบสิอื้อหือ
ปื้ด
เอาการแสดงไอ้น้อง
จูบ
ตัว
มึงนี่เลว
เดียว
จูบสิ
เฮ้ย การแสดง
เออ
จูบคือจูบเล่นลิเกต้องจริงจัง
เออ
จูบ
จูบ
มา
เออจูบ จูบไปเลย
จูบจูบมึงไม่จูบใช่ไหมมา
เฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่โดนไอ้ปุ๊กใช้ต้องหูด้วย
โอ้โห โอ้โห แม่งยกซดเลย โอ้โหหมุนด้วย โอ้โห โอ้แม่งไหวแล้ว มึงไหวนี่มึงเป็นอะไรอ่ะ ดูดนี่มึงดูดปากจริงๆเลยเหรอ
มันบอกว่า
พอให้จูบปาก
เป็นไง
ไอ้เปียไปจูบจักรแล้
บอกทางสื่อโซเชียลด้วยนะคะ
ว่า
ว่าดิฉันสงวนลิขสิทธิ์ แกวก็แกวเถอะถ้าเจอฟุกเป็นไง ล้มทั้งยืน
ฮะ เป็นไง
เมื่อปล่อยไปลูกกูอยู่ตรงนี้แล้ว
รักแล้วไม่เหม็น
บอกเลยนะครับพี่ ถึงท่าจะไม่ฟินแต่กลิ่นน้องได้
ไปปุ๊บ
ไปโรงแรมเหรอคะ
เฮ้ยจูบมาดิ จูบก่อน
ไปเถอะ
เออ จูบก่อน
ไปไปโรงแรมไป
ไปอ้วก
ไอ้หนูจัดการ
เห็นแล้วใช่ไหมอยากโดนจูบไหม
อยากโดนตบไหมล่ะ
ขอจูบระหว่างจมูกกับมือผู้ชมจะถือ ข้างใน
หนักแน่นอนหนักแน่นอน
อย่างนั้นมาลงกระดูก็ได้
เฮ้ย
จะเลือกทางไหน
ลิเกต้องจริงจัง
ลองนั่ง
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
อุ้ยแหมที่ตกที่ตกพี่ตกแล้วเพี้ยเลย
ไม่ได้ยินเหรอ
ตกดังๆไม่ได้ยิน
เบาไปเหรอคะ
มันต้องจริงจังลิเกต้องจริงจังตบให้ดังแปะอย่างนี้เลย
ใครรอบคะ
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ยินอ่ะเห็นปะ
อ๋อ ไม่ได้ยินเหรอ
โอเคแม่แม่ชนะจบ จะไม่ได้ยินอะไรโอ้เป็นวันนี้ไม่ได้เหรอบิ๊กเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เข้มแข็งหน่อย
ตบอย่างนี้ตูดยับเลย
เออ
อะไร เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวน้องจะตบ
จะจูบให้หลบไม่ทัน
มา
เฮ้ย
โอ้โห แม่งบิ้วเต็มที่เลย
จูบไปจูบ
โอ้โหไอ้นี่ขึ้นมาไหนแม่งตัวเสียเปรียบแต่แม่งขึ้นสูงกว่า
ไปไง
โอ้โหไปจูบไปจูบจูบเขาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เบลไอ้จิ๊บหาย
ทำไมอ่ะ
แม่ใครใครก็รัก
เนี่ยแม่ใครอ่ะ
เอาเมียพ่อมึงเหรอ
กูพูดอะไรออกไปเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปกันหมดแล้ว ไอ้หนู มานี่มาหาลุงนี่
ขอบคุณนะลูกที่ช่วยแม่เอาไว้เรื่องของครอบครัวเดี๋ยวแยกแยะก่อนแสดงก่อนลูกนะ
ไอ้หนูมานี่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  เหลือผู้หญิงคนหนึ่งชอบไหมชุดสีขาวอะ
ไม่ชอบ
เอาทำไมไม่ชอบอะ
แพง
ถ้าไม่ชอบแล้วลุงบาสขอนะ ถ้าไม่ชอบลุงบาสขอนะ
ได้
อ่ะแล้วหนูชอบคนไหน
เป็นห่วง ชอบสีอะไรวะ
ชอบชุดม่วง
ชุดม่วง
อ๋อ
เอา
เอาไปแล้ว
อ่ะ โอ้โห
แล้วก็ต้องไปคุยกับพ่อบัวเองนะชุดม่วงอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวลิเกที่อยากจะออกก็.